หอการค้าอินโดนีเซียไทยได้รับการจัดตั้งและเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ ผ่านมา
On behalf of Excellency uh,
โดยถือ เป็นการกระชับความ สัมพันธ์ระหว่าง
Ambassador Lutfi Rauf and his staff, we had a series of uh, informal and then preparing ourselves
อินโดนีเซียและ ไทย นับตั้งแต่ ทั้งสองประเทศสถาปนา ความสัมพันธ์ทางการทูตในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม แอนเดรียนโต เจยาเปอร์นา ประธานหอการค้าอินโดนีเซียไทย กล่าวในปาฐกถาเปิดงานว่าการจัดตั้งหอการค้าในครั้งนี้ จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเสริมสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ ให้แข็งแกร่ง
It's not the bomb I guarantee.
ขึ้น โดยเฉพาะในด้านการพาณิชย์
General Pocket can you help me?
การค้าการลงทุน
Can you help me?
สังคมและวัฒนธรรม รวมไปถึงมิตรภาพในหมู่ชุมชนธุรกิจของทั้งสองประเทศ โดยกล่าวว่าช่วงเวลานี้เ ป็นช่วงเวลาที่เหมาะ
Have access the A G C C.
สม
May I invite
เนื่องจากการเริ่มต้นอย่างเป็น ทางการของประชาคมเศรษฐกิจ
our acting chairman Adrianto the front, and may I invite
อาเซียนหรือว่า เออี ซีในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดใกล้เข้ามาเต็มที
our คุณสุรชัย With this plan
Contribution that can be made by this uh, Indonesia Thai Chamber of Commerce is by connecting the business, right? Connecting the business community, both in Indonesia and, uh, and
ประธานหอการค้า อินโดนีเซียไทยกล่าวใน เวทีเปิดงานว่าวิสัยทัศน์หลักของหอการค้าก็คือส่งเสริมการพัฒนาการค้าและผลักดันให้เกิดความสัมพันธ์และความร่วมมือมากขึ้นระหว่างไทยและอินโดนีเซีย รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมและมาตรการให้ประเทศสมาชิกได้รับประโยชน์ร่วมกัน
No loan no any backup เลย
ขณะที่คุณประจวบชัยสารที่ปรึกษาหอการค้าอินโดนีเซียไทย กล่าวว่ามูลค่าการค้าระหว่างอินโดนีเซียและไทยในปีนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐภารกิจสำคัญของหอการค้าคือมุ่งผลักดันให้มูลค่าการค้าของสองประเทศเพิ่มขึ้น โดยคุณประจวบหวังว่ามูลค่าดังกล่าวจะเพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐภายใน เจ็ด ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นปีที่อินโดนีเซียและไทยดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครบ เจ็ดสิบ ปี อย่างไรก็ตามคุณประจวบเน้นย้ำว่าความมั่นคงในภูมิภาคจะเกิดขึ้นได้นั้นไม่ได้เกิดจากความสัมพันธ์ทางการค้าเพียงอย่างเดียว แต่ประชาชนจะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นเสาหลักด้านสังคมวัฒนธรรมจึงมีความสำคัญไม่แพ้กัน พร้อมชี้ช่องทางให้กับนักธุรกิจไทย ว่าอินโดนีเซียนั้นมีขนาดของประชากรใหญ่ถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านคน โดยโอกาสอยู่ที่ความเข้าใจด้านการกินอยู่ของประชากรอินโดนีเซีย หากผู้ประกอบการไทยสามารถผลิตสินค้าที่ตอบสนองความต้องการด้านการบริโภคของประชากรกลุ่มดังกล่าวได้ ธุรกิจก็ย่อมประสบความสำเร็จ พร้อมเสนอว่าทั้งสองประเทศควรร่วมมือในการเปลี่ยนจากเศรษฐกิจฐานทรัพยากรไปสู่การเป็นเศรษฐกิจฐานความรู้ สถาปัตย์แพทองทีมข่าว AEC Today รายงาน